ก่อนทำก็น่าจะมีปัญหาในส่วนของตัวช่องคลอดหย่อนยานแล้วก็มีปัญหาเรื่องปัสสาวะเล็ดนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจเนื่องจากว่าเราเวลาใส่กางเกงรัดๆแล้วมันจะเจ็บส่วนเรื่องช่องเรื่องเรื่องความหย่อนยานเนี้ยมันก็เป็นความรู้สึกภายในของเราที่เราไม่มั่นใจอยู่แล้วแต่พอหลังทำอะค่ะมันก็จะให้ความรู้สึกว่ามันกระชับขึ้นก็มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นปัญหาเรื่องปัสสาวะเล็ดก็หมดไปด้วยก็คือเรารู้สึกเลยว่าช่องคลอดเรามันไม่กระชับเนื่องจากว่าในขณะที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะเราเราจะรู้สึกได้ไม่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 เต็มที่หลังจากที่มีการได้ใช้งานน้องสาวค่ะก็รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นละกันใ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 นส่วนที่ตอนที่เรากำลังมีกิจกรรมกับแฟนเนาะก็มีมีมีความสุขมากขึ้นสัมผัสได้เยอะขึ้นแล้วก็รู้รู้สึกถึงจุดออร์แกซัมได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็ที่ทำให้เรา happy มากเลยเนี่ยก็คือตัวแฟนนะคะเขาบอกว่ามันมันแน่นนุ่มฟูมากแล้วก็เขารู้สึก happy มากที่ที่ที่เราได้ทำตรงส่วนนี้ก็ก็มันก็ทำให้เรารู้สึก
อืม
happy มากขึ้นด้วยค่ะมันช่วยมันช่วยในส่วนของตรงความความสัมพันธ์ของชีวิตคู่มันดีขึ้น
อืม
ไม่ใช่ว่าตอนแรกมันไม่ดีนะคะแต่ว่ามันดีขึ้นมาอีกเดิมทีก็มีแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือมีบ่อยขึ้น
อืม
เยอะขึ้นเพราะว่าตอนทำมันรู้สึกดีขึ้นนะคะก็ในส่วนของความเจ็บหลังจากผ่าตัดไม่มีไม่มีความเจ็บตรงนั้นแล้วค่ะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยคือเดิมทีมันอาจจะมีกลิ่นของของความใช้ชีวิตอะเนาะก็จะมีกลิ่นเหงื่ออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนื่องจากว่าตัวเลเบียมันเล็กลงค่ะเราก็ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดได้สะอาดมากขึ้นเพราะฉะนั้นในส่วนของกลิ่นคืออันนี้ไม่ได้พูดเองแต่แฟนอ่ะเขา
อืม
mention มาว่าเออเนี่ยเออกลิ่นมันดีขึ้นมากมันหอมแต่ก็ใช้คำว่ามันหอมปัญหาที่เราเป็นมันเกิดกับเราคนเดียวหรือเปล่าอย่ากังวลคนเดียวค่ะเราเอาปัญหาของเรามาปรึกษาคุณหมอดีกว่าคุณหมอจะให้คำแนะนำและแนะแนววิธีการรักษาวิธีการดูแลให้เราไม่ได้คาดหวังในเรื่องรูปลักษณ์ค่ะคาดหวังแค่ว่าในส่วนของตัว repair มันจะกระชับเกินความคาดหมาย
อืม
คือแบบเห็นแล้วรู้สึกว่ามันได้ขนาดนี้เลยนะอย่างนี้ค่ะ
อืม
คือพอพอเลเบียมันเล็กลงอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยขึ้นแล้วมั่นใจในตัวเองมากขึ้นคือใช้ชีวิตด้วยความมั่นมั่นคือมั่นใจมั่นหน้ามากขึ้นอะพูดได้เลยว่าฉันมั่นใจเลยอะคุณหมออิคคิวนะคะสำหรับคุณหมอคนนี้นี่นะให้คะแนนถ้ามีท่านมีเท่าไหร่ให้เต็มเท่านั้นถ้าให้เกินนั้นก็ให้เกินนานารู้สึกไว้วางใจในการจะปรึกษาคุณหมอในส่วนของเรื่องตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาตรงนี้คนแรกที่นาจะนึกถึงก็คือคุณหมออิคคิวเลยถ้าเกิดว่ามีคนมาถามมาในในคำถามแบบที่เดียวกันที่ที่นาเคยได้รับอะถ้ามีคำตอบตอบได้นะก็จะตอบแต่ถ้าเกิดว่ามีคำตอบที่ที่คำถามที่นาตอบไม่ได้นะก็จะแนะนำให้เขามาปรึกษาที่นี่แหละ Lady Center